ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน Little Loft
Little Loft ค่ะ เดี๋ยว เราจะพาทุกท่านนะคะ
Cafe and Farm
เข้าไปชมด้านในกันนะคะ
ค่ะ
ทานร้อนๆเร็ว
ด้านนอกนะคะก็จะเป็นแบบว่า open สามารถฟังเครื่องดื่มได้นี่ เป็นโซนฟลามิงโก้นะคะ ที่จอดรถกว้างขวางแถมมีให้อาหารปลาด้วยนะคะ ที่นี่เขามีฟาร์มไฮโดรโปนิกนะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถซื้อนะคะ
ซื้อเองเลย
ผักสดๆ ผักออร์แกนิกนะคะ
เลือกได้เลยค่ะ
แบบนี้เลยนะคะ
แบบนี้เลยนะคะ ต้นละ20 บาทแบบนี้หยิบใส่ถุงเอง่ได้เลย
นี ใช่ สดๆเลยนะคะ แล้วก็แถม
ถึงแม้แช่ตู้เย็นนะ ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอารากออก รากออกนะคะใช่
เก็บไว้ได้นานแสนนาน
ถูกต้องจะทานแล้วค่อยเอาออก
แถมปลอดสารพิษด้วย
อันนี้อร่อย
ขายดีเหลือแค่นี้แหละ
แต่ไข่เป็ดอะโอเค
5 ฟอง 35 บาท นอกจากนี้ก็ยังมีแบบ สนามเด็กเล่นเนาะ บ้านน้องไก่
มีน้องไก่ มีน้องเป็ด
นี่ ให้อาหารเป็ดให้อาหารปลา
นี่ก็เป็นฟาร์มช้างไร่ถูก
อ๋อเรามาให้อาหารเป็ดกันบ้างนะคะ
ไหลให้ยังไง
จะได้กับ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 
อ๋อ
นี่
เขามีท่อให้ใส่
พอมันได้ยินเสียง มันหล่นลงไปเยอะมันรีบกินใหญ่เลยนะ
แล้วก็ จะไปนู่นเลย เห็นไหมคะ
แล้วเราก็
ท่อเขาก็จะนี่ ลงด้านนี้แล้วก็ไหลอาหารจะไหลไปทางหน้านะคะ
มันกินกันแบบว่า หนุบหนับหนุบหนับมากเลยแป๊บเดียว
มาทานอาหารแล้วยังได้เลี้ยงอาหารสัตว์ด้วยนะคะ นี่ฝั่งนู้นเขาก็มีอีกหนึ่งท่อนะคะ
โอ้
อยากเลี้ยง
เป็ดกาบกาบเป็ดกาบกาบ
เป็ดต้องมาที่
Little Loft Cafe and Farm นะคะ
Little Love
อยู่ที่ถนนศรีวารีน้อยนะคะ เขตอำเภอบางพลีสมุทรปราการ
อันนี้มิสแกรนด์มิสแกรนด์
หมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียว กดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะแจ้งเตือนนะคะ